สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูณัฏฐ์ Channel นะครับเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซีพร้อมเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตา ที่ทำง่ายๆด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับแล้วก็มาดูกันว่า ในช่วงเวลาประมาณ สิบห้า วันตรงนี้นะครับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับมีดวงชะตาเป็นเช่นไรบ้างนะครับอ่าผมครูณัฏฐ์ก็ได้ทำการ อธิษฐานนะครับแล้วก็เลือกไพ่เอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย นะครับว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไป รับฟังคำพยากรณ์นะครับอย่าลืมกดนะครับติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับครูณัฏฐ์นะครับในการทำคลิปดีๆนะครับมาให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปรับชมกันเลยครับ สำหรับนะครับท่านที่ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับต้องตอบว่า ยังมีความสุขกับเรื่องของการกินอยู่เลยกินดีอยู่ดีมีสุขอยู่ อาจจะเป็นการกักตุนอาหารด้วยนะครับเนี่ยท่านที่อาจจะซื้อเยอะนะครับของในบ้านต้องเยอะไว้ก่อนช่วงนี้แต่ว่าของในบ้านเนี่ยมีเต็มเนี่ยมีแน่นไว้ก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมานะครับสำหรับคนวันจันทร์คือน้ำหนักนะครับอันนี้ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนวันจันทร์นะครับเพราะว่ามี ความสุขกับการกินอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของการงานเนี่ยกับคนวันจันทร์เนี่ยครับแต่ว่าการงานยังมีปัญหาต้องติดขัดอยู่นะครับยังมีความขัดแย้งอยู่ยังมี ความอะไรที่ไม่ไม่ลงรอยกันเพราะฉะนั้นถ้าต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยระวังนะครับก็จะมีการอะไรจะมีการทะเลาะกัน จะมีขัดแย้งกัน ถกเถียงกันได้หรือว่า ขัดแย้งกันทางความคิดก็ได้ ทัศนคติในการทำงานอาจจะไม่ตรงกันก็ได้สำหรับคนวันจันทร์นะครับที่ต้องทำงานเป็นทีมนะครับ นะครับแล้วก็ในตอนนี้ครับ เรื่องงานเนี่ยถ้าจะเอาให้ดังใจแต่ว่ายังไม่ได้นะครับยังคงต้องรอก่อนนะครับยังคงต้องรอระยะเวลารออะไรอยู่ครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนวันจันทร์เนี้ยต้องแต่ว่ายังต้องใช้เวลานะครับเป็นตัวช่วยนะครับในการในการแก้ไขครับซึ่งถ้าคนวันจันทร์ลง ลงมือแก้ไขเองเนี่ยอาจจะเพิ่มเพิ่มปัญหาขึ้นนะครับความยุ่งยากจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็การงานของคนวันจันทร์นะครับ ในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการมองหานะครับ มีการมองหาโครงการหาไอเดียหรือว่าหา หาโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยนะครับยังต้องตอบว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่คนวันจันทร์น่ะน่าจะทำอะไรเพิ่มแล้วทีนี้นะครับน่าจะทำงานเพิ่มหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับทำอยู่แต่เพียงแต่ว่าอาจจะยังลงมือทำไม่ได้ในตอนนี้เท่านั้นเองครับเพราะยังเป็นอยู่ช่วงที่ยังต้องรออยู่นะครับด้านความรักของคนวันจันทร์นะครับถ้าตอนนี้มีคู่อยู่แล้วแต่ว่าอุดมสมบูรณ์ดีนะครับรักกันดีอยู่แล้วนะครับปกติดีถ้าท่านที่ยังไม่มีคู่นะครับเป็นคนโสดในวันจันทร์นะครับในชีวิตแต่ว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะเจอคนที่ถูกใจด้วยนะครับส่วนเรื่องการเงินนะครับของคนในวันจันทร์ยังต้องตอบว่ายังเป็นวันที่ใช้เก่งอยู่นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการกินการอยู่เครื่องอุปโภคบริโภคต่าง คนวันจันทร์จะซื้อเยอะมากนะครับมีแน่นเลยในบ้านในตู้เย็นนะของจะต้องเยอะต้องเต็มเอาไว้ตลอดนะครับจะได้สบายใจจะได้อุ่นใจนะครับ ส่วนสุขภาพก็บอกไปแล้วนะครับของคนวันจันทร์นะครับปัญหาคือน้ำหนักนะครับแล้วก็ที่ตามมาคือโรคเกี่ยวกับ การกินนะครับแป้ง เบาหวานไขมันน้ำตาลพวกนี้ครับก็อาจจะมีปัญหากับกับเรื่องสุขภาพในตรงนี้ได้เช่นกัน นะครับอ่ะก็ครบถ้วนแล้วครับทั้งสี่เรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะครับขอบคุณครับผม